สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราอีกแล้วนะคะป้ายค่ะ
พิมพ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาไขข้อสงสัยกันเนาะสำหรับลูกค้าหลายท่านเลยที่แบบว่าสอบถามมาว่าถ้าเรามีเงินอยู่ 50,000 เนี่ย เราอยากใช้เงินออกรถ 50,000 เราสามารถออกรถรุ่นไหนได้บ้าง
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าลูกค้ามี budget ที่ 50,000 นะคะ เดี๋ยวพิมพ์กับปายนะคะ จะพาไปดูเลยว่าออกรถรุ่นไหนได้บ้าง แต่จริงๆก็ออกได้ทุกรุ่นนะ
ใช่ ออกได้ทุกรุ่นเลยตั้งแต่ MAZDA 2 ยัน BT ยัน CX-5 ยัน CX-8
ใช่ค่ะ อันนี้เราจัดโปรพิเศษให้ลูกค้าเลยนะคะ
ใช
ออกได้ทุ่กรุ่นในงบ 50,000 บาท
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูรุ่นเริ่มต้นของเราก่อนเนาะน้องน้อยสุดก็คือ
ใช
MAZDA 2 ของเรานะคะ
่ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นเลยนะคะ ก็จะมี MAZDA 2 บนโชว์รูมเราก็จะมีรถหลายรุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะคะ
ก็จะมีทุกรุ่นเลยนะคะ ก็ถ้าอยากดูทุกรุ่นก็แนะนำเข้ามาดูที่โชว์รูม MAZDA PIJITPHET ขอนแก่นของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะสำหรับ MAZDA 2 ของเรานะคะ
2
ใช้เงินออกรถ 50,000 บาท
50,000 บาท
เราจะผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่ ตัวนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่เพียง 7,700 เท่านั้นนะคะ
ประมาณ 7,700 บาทนะคะสำหรับ MAZDA 2 ตัวเริ่มต้นของเรารุ่น
ใช่ค่ะ โดยประมาณ
C นะคะ นอกจากนั้นไม่พอนะคะ ถ้ากรณีลูกค้าไม่อยากใช้เงินออกรถ 50,000 อยากได้เป็นดอกเบี้ย่ถูก
ใช
เราก็มี MAZDA 2 เริ่มต้นที่ดอกเบี้ย
ใช่
0% เท่านั้น
0% ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือ 0% สูงสุด 60 งวดเลยนะคะ
ใช่ขยายให้จาก 4 ปีเป็น 5 ปีเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สอบถามมาได้เนาะโอเคค่ะ
ใช่
ถัดไปเป็นรุ่นนี่ CX-3 ของเราก็คือ
ใช่เป็น crossover SUV ก็เครื่องยนต์ก็จะใหญ่ขึ้นมาเนาะก็จะเป็นเครื่องยนต์
ใช่ ใช่ค่ะ
2.0 นะคะ
ใช่สำหรับตัวที่เราคำนวณให้ก็จะเป็นตัว Base Plus เนาะเพราะว่าตัวนี้เรามีรถพร้อมส่งมอบทุกสีเลย่เนาะอย่างถ้าเป็นตัว
ใช
Base Plus ใช้เงินออกรถ 50,000 บาท
50,000 บาท
เราจะผ่อนยาวๆเลย 84 งวดก็จะตกต่อเดือนประมาณ 11,000 นิดๆประมาณนี้จ้ะ
ใช่ 11,000 นะคะใช่ค่ะ นิดๆเท่านั้น
ใช่
11,000 นะคะ สำหรับตัวรุ่น Base Plus นะคะ
ใช่
ค่าตัวน้องก็จะอยู่ที่ 826,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เขามีโปรโมชั่นแถมฟรี MAZDA
Ultimate
MUS นะคะ
ใช่ค่ะ หรือ MAZDA Ultimate Service นะคะ
ใช่ ก็คือเป็นเดือนสุดท้ายและสิ้นสุดวันที่ 30 เมษายนนี้
เมษายนนี้นะคะ
ก็คือเดือนหน้าก็คือจะไม่มีตัวนี้แล้ว ถ้าลูกค้าสนใจก็รีบเข้ามาจบมาจองแล้วก็รับรถไปในเดือนนี้นะคะสำหรับโปรแกรมนี้ โอเค
ใช่ค่ะ ต่อมาสำหรับ MAZDA 3 นะคะ
สำหรับ Mazda 3 เราก็จะคิดเป็นรุ่น
Mazda 3
C ให้เนาะสำหรับตัวเริ่มต้นของ Mazda 3 ก็อยู่ที่ราคา
ใช่
979,000 บาทตัวนี้ใช้เงินออกรถเพียง
9,000 บาท 50,000 บาทนะคะ
50,000 เราก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ14,000เนาะ 14,000นิดๆจ้ะ84
ใช่ค่ะ
งวด 7 ปีไปเลยเนาะ
ใช่ หรือลูกค้าท่านไหนนะคะ
ค่ะ
สนใจแบบพี่อยากผ่อนไม่เกินเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทักมาสอบถามเราได้นะคะ
ใช่แล้ว แล้วก็มี Mazda MUS ให้เช่นกันสำหรับ Mazda 3 นะคะ ก็สิ้นสุดเดือนสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จาก Mazda 3 นะคะ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็น crossover SUV เหมือนกันนะคะ
ใช่
ก็จะเป็น CX-30 นะคะ ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ดาวที่ 50,000 บาทเหมือนกันผ่อนอยู่ที่
ใช่ค่ะ 14,000ค่ะ เพราะว่าราคา
ใช่ค่ะ
CX-30 กับราคาของ Mazda 3 ก็ใกล้เคียงกัน
Mazda 3
ก็จะผ่อนอยู่ประมาณเรทเดียวกันเนาะ ก็คืออยู่ที่ 14,000นิดๆเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ
84 งวดใช้เงินเพียง 50,000 บาทเท่านั้นค่ะตัวนี้
50,000 บาท ใช่ตามคลิปเลยก็คือมีเงิน 50,000 บาทออกรถอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้คือเราจัดให้ออกได้ทุกรุ่นนะคะ
ใช่ แล้วก็นอกเหนือจากนั้น ถ้ากรณีลูกค้าจะใช้เงิน 50,000 บาท ออกรถใน segment ใหญ่อย่าง CX-5 หรื่อว่า
ใช
CX-8 อันเนี้ยสามารถออกได้ไหมคะ
ออกได้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู
ใช่
CX-5 กันเลยนะคะ
ใช่
ตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถที่แบบใช้ในครอบครัว
อืม
เป็นแบบออกแนวแบบ Family นิดนึงนะคะ ก็จะแนะนำเป็น
ใช่
CX-5 CX-8 เลย ตัวนี้ก็ใช้
ใช่ค่ะ
budget ที่ 50,000 บาทได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ ค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยก็ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเนาะก็คือจะแบบว่าดาวสูงเพราะว่าอยากได้เป็นตัวดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับรถ
ใช
segment ให่ญ่อย่าง CX-5 CX-8 นะคะ อย่าง CX-5 ก็นั่งได้ 5 ที่นั่งเนาะเป็น SUV เป็นรถครอบครัวนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ถ้า CX-5 ก็จะ ด้วยดีไซน์รูปทรงก็จะกระทัดรัดแล้วก็ดีไซน์สปอร์ต
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าง CX-8 ก็จะเป็น 7 ที่นั่งค่ะราคาก็จะขยับขึ้นมาหน่อยจากตัว
ใช่ค่ะ
CX-5 นะคะ ก็ใช้เงินออกรถได้ 50,000 บาทเหมือนกัน แต่ว่าถ้าตัวเนี้ยก็จะผ่อนสูงหน่อยเนาะ แต่ว่าลูกค้าก็จะเน้นเป็นแบบว่ารับดอกเบี้ยถูกนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามเราได้เลยพวกเรานะคะ
ใช่
เซลล์ MAZDA PIJITPHET นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำทุก
ทุกรุ่นเลยใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
โปรโมชั่นเลยใช่ค่ะ
ตัว segment ใหญ่อย่าง CX-5 CX-8 เราก็มี Mazda MUS ให้เหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วเนาะแล้วก็นอกจากรถใหม่แล้วตัว
ค่ะ
50,000 บาทเนี่ยมันสามารถเอาไปออกรถอะไรได้อีกบ้าง
ถ้าตัวนี้นะคะจะแบบมีที่แบบคุ้มมากเลย คือแนะนำเป็นตัว
ใช่
Test Drive นะคะ ตัวนี้คือข้อดีของเขาก็คือลูกค้าจะผ่อนถูกกว่าตัวรถใหม่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
แล้วก็รถของเราไม่น้อยมาก แล้วก็สภาพดี่มาก
ใช
สวยมากนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นรถ test drive เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านนอกกันนะคะตอนนี้ของเราก็จะมีเป็นรุ่น
ใช่ค่ะ
Mazda CX-5 แล้วก็มีเป็นตัว BT50 นะคะ
C5 5 BT ใช่ค่ะ
4 ประตูนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันเลยค่ะ
ตัวนี้นะคะแบบของเราก็คือจริงๆอ่ะแทบจะเหมือนรถใหม่เลย
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า CX5 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถ Test Drive นะคะ สีเทา Machine Grey
ใช่ค่ะ ตัวนี้มาอยู่ที่ประมาณ 1,000 พันนิดๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ถึง1,100เลยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับตัว Test Drive ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นท็อปนะคะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะคะ เบนซินนะคะ ตัวนี้ก็จะตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ใช่
ก็จะเป็นตัวด้านหน้าตรงนี้นะ
ใช่ ตัวนี้มีคิ้วกันชนหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
คิ้วกันชนหลังให้ สครับเพจกันรอยให้ แล้วก็ตกแต่งมา ให้เรียบร้อยนะคะ พวกถาดท้ายมี่ก็มีให้เนาะคันนี้นะคะ
ใช
ก็คือสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ดูเป็นตัวนี้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าดาว 50,000 บาท แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 17,000 นะคะ 84 งวด หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจแบบว่าอยากแบบว่าซื้อสดอย่างเงี้ยเราก็มีส่วนลดให้พิเศษจุกๆไปเลย
ใช่ค่ะ น่าจะแสนอัพเลยเนาะใช่ไหม
ไม่แสนอัพไม่ได้อยู่ที่ 200,000 กว่าบาทเลย
โอ
ใช่
้
200,000 กว่าบาทเลยสำหรับ
คุ้มมากค่ะ
CX-5 คันนี้นะคะ
คือเหมือนลูกค้าซื้อรุ่นท็อปอะค่ะ แต่ได้ราคาก็คือตัวเริ่มต้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็คือหักส่วนลดหักอะไรแล้วก็อยู่ที่ประมาณจาก 1.5 ล้านก็เหลืออยู่ที่ 1.3 ล้านประมาณนี้ค่ะ
อืม
สำหรับลูกค้าที่สนใจก็
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้า
มาดูตัวจริงได้
ใช่กำลังมองหารถใช้งานนะคะสำหรับรถครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาดูรถตัวจริงนะคะที่โชว์รูมได้เลย
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะ
ค่ะ แล้วก็ต่อมา
ก็จะมี BT50 นะคะ เป็นสีเทาคอนกรีตตัวนี้
ใช
ก็เป็น่ตัว SP เหมือนกันนะคะ ตัวท็อปของเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคาก็ราคามือหนึ่งก็อยู่ที่ 1,012,000 นะคะ หรือว่าลูกค้าจะเลือกเอาเป็นราคาพิเศษก็ได้อยู่ที่ 859,000 บาทนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับสีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่หายากมาก
ใช่
ตอนนี้ก็คือ
ซึ่งถ้าเป็นรถใหม่เราไม่มีแล้วนะคะสีนี้ก็คือจะมีแค่สีดำกับสีน้ำเงินนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นสีเทาคอนกรีตเรามีแค่ test drive คันนี้คันเดียวเท่านั้น ถ้าลูกค้าจะเอานะคะ
ใช่
แล้วก็คันนี้ชุดแต่งจัดเต็มมาก
ตกแต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ใช่
คิ้วขอบล้อนะคะ ตัวนั้นจะมี roll bar ด้านหลังด้วยนะคะ
มี roll bar มีแม็ก liner ให้ แล้วก็มีคิ้วข้างประตูนี่เลย
ใช่ค่ะ
แบบนี้เลยให้ทั้งสองฝั่งนะคะ
ใช่
แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างในห้องโดยสารให้เป็นตัวแต่งเพิ่มนะคะที่ตรงเท้านะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเป็น
แป้นเหยียบแบบสปอร์ตนะคะ
เหยียบแบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็มี scuff plate ให้ด้วย ก็คือคันนี้แต่งเต็มแค่ มูลค่าของแต่งก็เป็นแสนแล้วค่ะสำหรับ BT คันนี้เนาะก็คือแล้วก็
ใช่ค่ะ
BT อีกอย่างหนึ่งถ้าลูกค้าสนใจ BT ปกติแล้ว test drive เราจะไม่แถมประกันนะคะ แต่ว่าคันนี้เราแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลย 1 ปีนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ หรือว่าเป็นรถ test drive นะคะ
Test Drive
ก็สามารถสอบถามพวกเราเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ สามารถสอบถามพวกเราเข้ามาได้นะคะ ที่เพจ MAZDA PIJITPHET ขอนแก่นนะคะ หรือจะเป็นเพจเราเองนะคะ Mazda Lady ขอนแก่นนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอฝาก LINE นะคะของปายนะคะเป็น pay291238 หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 095-653-4877 ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าจะติดต่อพิมพ์นะคะที่ Line ID sunapapim นะคะ หรือจะเป็นเบอร์โทร 095-660-7924 ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายค่ะ